ต้องบอกก่อนว่าอิทธิพลของการเปลี่ยนแปลงในช่วงของดาวอาทิตย์ในช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยส่งผลให้กับชาวราศีพฤษภเหมือนกันนะครับโดยตำแหน่ง วินาศเนี่ยได้ทำการย้ายเข้าสู่ตำแหน่งตนุนั่นแปลว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ2567นี้เนี่ยเขาบอกว่าส่งผลให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยมีความโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับแต่ต้องบอกว่าเหนื่อยหน่อยนะบอกว่ามีความเหนื่อยนะครับส่วนหนึ่งเขาว่างานมีความโดดเด่นนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นสาเหตุเจ้าชะตาอาจจะต้องตกตำแหน่งการรับผิดชอบช่วยเหลือหรือมีลักษณะของการทำงานใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้ในกรณีนำธุรกิจของตนเองนะครับส่วนหนึ่งต้องบอกกันครับว่าในช่วงนี้เนี่ยตัวเราเองเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยเขาบอกการงานมีความโดดเด่นนะถ้าทำงานบริษัททำงานห้างร้านต่างๆเขาบอกว่าค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่ามีลักษณะเข้ามาในลักษณะการตกตำแหน่งการรับภาระแต่ได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างมากนะครับประกอบกับส่วนหนึ่งครับเขาบอกเลยว่าดวงชะตาในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินขึ้นมานะครับถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินก็ไปเกี่ยวกับเรื่องที่มีแนวคิดที่อยากจะลงทุนลองดูธุรกิจดูแนวทางการทำงานใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับในส่วนดวงชะตาเนี่ยในระยะนี้หรือในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่อนข้างสบายใจนะครับไม่อึดอัดใจเหมือนช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมาเขาบอกว่าเป็นส่วนที่เราทำงานค่อนข้างหนักและมีความเหนื่อยนะครับแต่ว่าถามว่ามิถุนายนเนี่ยยังเหนื่อยอยู่ไหมก็ยังมีความเหนื่อยอยู่นะครับเพียงแต่ว่าสบายใจขึ้นนะครับจะไม่รู้สึกอึดอัดใจหรือกดดันเหมือนช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะครับ นั่นส่งผลให้การเงินของชาวราศีพฤษภนะครับเขาบอกว่ามีเกณฑ์ใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับและส่วนหนึ่งของการใช้จ่ายเป็นลักษณะการใช้จ่ายเพื่อเกี่ยวข้องกับคนรอบข้างเสียมากกว่าด้วยนั่นเองนะครับเขาบอกว่าเงินทองเราได้มาก็มีเหตุมีเกณฑ์ใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือผู้คนนะครับหรือลักษณะจุนเจือแบ่งปันช่วยเหลือคนรอบข้างประกอบกับอาจเป็นลักษณะของมีตำแหน่งของหนี้สินอยู่นั่นเองนะครับเป็นลักษณะของมีหนี้เก่าๆที่ต้องคอยชำระหรือใช้จ่ายอยู่ได้นะครับกรณีการลงทุนเนี่ยผมมีมุมมองว่าให้เป็นลักษณะการปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนใจเย็นๆนะครับด้วยตำแหน่งของการเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนนี้มิถุนายนเนี่ยเขาบอกเลยว่ามันเป็นแนวคิดที่มีโอกาสที่จะคิดทำธุรกิจหรือคิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้นะครับความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับก็บอกคนรักคนใกล้ชิดเนี่ยมีความสนิทมีความสนมกันแล้วก็มีความรักที่ดีต่อกันนั่นเองนะครับระวังบ้างในเรื่องความรักใหม่ๆนะครับเกิดความลุ่มหลงนะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าเราเป็นลักษณะที่เราอาจจะไปหลงไหลได้ปลื้มอะไรบางอย่างมากจนเกินไปในช่วงนี้เนี่ยการทำอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของความรักให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องความผิดด้วยเช่น ไปชอบคนมีเจ้าของหรือว่ามีลักษณะที่เรารู้สึกดีกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วได้ด้วยนั่นเองนะครับหรือคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ให้รอบคอบบ้างหรือระวังตัวบ้างในเรื่องของตัวเราอาจจะมีลักษณะที่จิตใจอ่อนไหวไปกับเพศตรงข้ามได้นั่นเองนะครับในช่วงนี้นะสุขภาพให้ระวังบ้างนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการทำงานมากมายพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับแน่นหน้าอกมีลักษณะภูมิแพ้ แพ้อากาศไม่สบายหรือเวียนหัวเป็นไมเกรนได้โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนไม่ถึงวันที่ 7 ที่ 8 นี้ก็รู้สึกได้แล้วนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับให้ใส่สุขภาพหน่อยนะครับโดยภาพรวมของตลอดทั้งเดือนมิถุนายนเนี่ยถือว่าชาวราศีพฤษภอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีพอใช้ได้นะครับเรียกว่ากลางๆแต่ค่อยไปทางดีแหละเนาะเพราะผมมีมุมมองว่าตำแหน่งการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแล้วก็การงานต่างๆค่อนข้างสบายใจขึ้นแล้วไม่กดดันเหมือนช่วงเดือนที่ผ่านมานะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องอาจารย์เพิ่มและเพจ Facebook อาจารย์เพิ่มให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจอาจารย์เพิ่มด้วยนะครับเดี๋ยวเรื่องถัดไปถ้ามีสิ่งดีๆหรือมีความรู้ใหม่ๆเข้ามาอาจารย์เพิ่มจะทำการมาถ่ายทอดให้ลงช่อง YouTube และบนเพจอาจารย์เพิ่มให้ทุกท่านติดตามแล้วกันนะครับขอบคุณที่กดติดตามเป็นกำลังใจอาจารย์เพิ่มทั้งเพจและช่อง YouTube นะครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เสมอครับขอบคุณครับผมจากผมอาจารย์เพิ่มสวัสดีครับ